สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอามื้อนี้พ้อพี่พ้อน้องเนาะหาความง่ายมาให้พี่ให้น้องนะครับ เนื่องจากว่ามีพี่น้องแฟนๆหลายท่านถามมาในการคำนวณสูตรปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ ขวัญใจชาวทุ่งวิธีคำนวณสูตรปุ๋ยหมายถึงว่าการผสมปุ๋ยใส่เองนะครับ พี่น้องเอาแม่ปุ๋ยแต่ละอย่างเช่น แม่ปุ๋ย 4600 แม่ปุ๋ยสูตร 18 46 0 แล้วก็แม่ปุ๋ยสูตร 0060 นะครับสามตัวนี่ละมาผสมกันให้ได้ปุ๋ยสูตรตามที่ต้องการ หรือเฮาเอิ้นว่าปุ๋ยสั่งตัด <coughs> ก็หมายความว่า คำนวณให้ได้สูตรปุ๋ยตามที่พืชต้องการ เช่น มันสำปะหลังต้องการสูตรนี้ สูตรนี้เหมาะกับมันสำปะหลัง สูตรนี้เหมาะกับยางพารา สูตรนี้เหมาะกับข้าวจังซี่นะครับพี่น้องนะครับบังเอิญว่าในตลาดเฮาบ่มีสูตรนี้ขาย แต่ว่ามีแม่ปุ๋ยอยู่เฮาสิมาผสมจังใดจังสิให้ได้สูตรปุ๋ยตามต้องการนะครับ มันก็มีวิธีคำนวณอยู่เนาะ นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ อยู่ในตำราเขาก็บอกวิธีคำนวณไว้อยู่เด้ วิธีคำนวณปุ๋ยใช้เองนี่นะครับ พี่น้อง นะครับเนี่ยในตำราบอกไว้นะครับ เอาตัวนั้นไปคูณตัวนี้ เอาตัวนี้ไปหารตัวนั้น เช่นถ้าพี่น้องต้องการปุ๋ยสูตร 15 15 15 แต่ตลาดบ่มีขาย บังเอิญว่าพี่น้องมีแม่ปุ๋ยถึง 3 ตัวนะครับ 4600 18 46 0 แล้วก็ 0060 เฮาสิใส่อย่างละเท่าใดจังสิได้สูตร 15 15 เอิ้นว่าคำนวณปุ๋ยใช้เอง หรือปุ๋ยสั่งตัด ข้อดีของการผสมปุ๋ยใช้เอง หรือคำนวณปุ๋ยใช้เองก็คือเฮ็ดให้พี่น้องเฮาได้หนึ่งละได้ปุ๋ยตรงตามสูตร ตรงตามความต้องการของพืช อันที่สองก็คือ ลดต้นทุนค่าปุ๋ยลงไป 15-30% เลยทีเดียวถ้าเฮ็ดได้นะครับ พี่น้องเกษตรกรส่วนมากอะสวนใหญ่ๆเขาเจ้านิยมเฮ็ดกันเนาะคือผสมปุ๋ยใส่เอง ให้ได้ตรงตามสูตร ตรงตามความต้องการของพืชนะครับ จะเฮ็ดให้ผลผลิตดี นะครับ ต้นทุนก็ลดลงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาคำนวณบ่เป็นคำนวณก็คือหยังคิดเลขนะครับ พี่น้องเนี่ยเขาบอกว่าถ้าต้องการปุ๋ยสูตร15 15นะครับ ให้คำนวณเอาแม่ปุ๋ยซะก่อนสิใส่4600เท่าไหร่เองสินะเขาก็บอกว่าให้ใส่4600หารด้วย100คูณด้วย15ได้เท่าไหร่ออกมาไว้ ยากบ่พี่น้องยากนะครับ หรือเขาจะมีตารางปุ๋ยให้นะครับ จะมีตารางปุ๋ยให้แล้วเขาจะใช้ทุ่งใหญ่พี่น้องเบิ่งอ้าวบัดนี้เบิ่งตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาไว้มาทางนี้บัดนี้ อ่ะเดี๋ยวเขาจะใช้ทุ่งใหญ่พาเบิ่งถึงเขาจะมีตารางปุ๋ยให้พี่น้อง แต่ก็ บ่ได้หมายความว่าจะง่ายเพราะบัดใดเนี่ยอ่ะดูตารางปุ๋ย นี่พี่น้องถึงจะมีตารางให้นะครับเรื่องเทื่อก็หาไปหามาวินตาไล่ก่อน จะได้สูตร 16 16 8 ใส่ปุ๋ยเท่าไรนอกะ ใส่ปุ๋ย4600 22 โล ใส่ปุ๋ยสูตร 18 46 0 35 โล ใส่ปุ๋ยสูตร 00 60 14 โลจังซี่นะพี่น้องนะครับ นะครับ ผสมกันมันก็จะได้บ่ถึง 100 ดอกนะครับพี่น้อง ถ้าจะให้มันเต็ม 100 ก็หาตัวมาเติม แต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรผสมแล้วเอาไปใส่เองก็บ่ต้องหาตัวเติมให้เต็ม 100 เว้นแต่สิผสมขายจั่งให้มันเต็ม 100 เพราะว่าเกิดมันบ่เต็ม 100 เขาสิเมี้ยนเอาเนาะ ใส่คือบอกว่า 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผสมมาแล้วมันก็ได้ 70 โลหนึ่งตัวนี้ เพราะว่านะครับพี่น้อง แต่ถ้าผสมใส่เองบ่ต้องหาตัวเติมนะครับ นี่คือสูตรคำนวณปุ๋ย หรือตารางปุ๋ย อ่ะ ค่อนข้างยาก ขวัญใจชาวทุ่งมีง่ายกว่าหั้นพี่น้องนะครับ อ่ะ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน นี่พี่น้องเห็นตัวนี้ปะนะครับ นี่ เอาใช่ละ ไปไวแท้ มันบอกว่าเพื่อนเกษตรนี่ กดเข้าไปนี่ แอปนี่ดาวน์โหลดที่ Play Store ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ง่ายๆนะครับ ดาวน์โหลดที่ Play Store นี่มันจะขึ้นจังซี่บัดนี้ ให้พี่น้องกดเข้าไปที่ตรงคำว่าคำนวณปุ๋ยนะครับพี่น้องนะ กดเข้าไปที่ตรงคำนวณปุ๋ยนี่ มันจะบอกว่าคำนวณปุ๋ยเลยนี่นะครับ เอากดเข้าไปปั๊บ เอาคือบ่ไปล่ะ เนี่ยมันจะบอกเลยว่าต้องการปุ๋ยอันไหนใด เฮาใส่ค่า N เข้าไป เช่นว่าพี่น้องอยากได้ปุ๋ย 13 13 21 นะพี่น้องเนาะ ตลาดบ่มีขายหรือหายาก พี่น้องก็เอาแม่ปุ๋ยแต่ละตัวมาผสมกัน อ่ะ ขวัญใจชาวทุ่งจะผสม 13 13 21 ก็คือใส่ค่า N เข้าไป ค่า N ตามที่ต้องการ ไนโตรเจน 13 เปอร์เซ็นต์ ก็ใส่ 13 เข้าไปพี่น้อง 13 มันคือดับว่าหน้าจอเนี่ย ใส่ 13 แล้ว ตัว P ก็ใส่ 13 พี่น้องนะครับ 13 ส่วนตัว K เนี่ย เฮาอยากได้ 21 เปอร์เซ็นต์ ใส่ 21 เข้าไปนะครับ เมื่อใส่ 13 13 21 ตกกดเข้าไปที่ตรงคำนวณนี่นะครับ นะ มันบอกมาแล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ มันว่าให้ใส่ปุ๋ย 4600 นี่ 17 กิโล 17.2 กิโลนะ คือว่า 17 กิโล 2 ขีด ใส่แม่ปุ๋ย 18 46 0 นี่ 28 กิโล 2 ขีดครึ่ง แล้วก็ใส่แม่ปุ๋ย 00 60 นี่จำนวน 35 กิโลนะครับ เมื่อมารวมกันแล้วจะได้ปุ๋ย 80 กิโลครึ่งนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากให้เต็ม 100 ก็ต้องหาตัวเติมเข้าไป ตัวเติมอาจจะเป็นปูนขาว เป็นหินฝุ่น เป็นขี้แกบขี้เลื่อยหยังก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรเฮาใส่เองบ่ต้องหาตัวเติมเนาะนะครับ มันจะได้ 80 กว่ากิโล ก็หมายถึงว่าเบิดปุ๋ยประมาณ 2 กระสอบ ได้ปุ๋ยประมาณ 2 กระสอบ เฮาก็เอาไปใส่กับพืชผักเฮาได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือคำนวณง่ายๆ พี่น้องอยากได้สูตรใดใส่เลขนั่นเข้าไปนะครับ ลบออกซะก่อน โอ้ย สูตร 15 15 หายากเด้ อยู่บ้านเนี่ยว่าซั่น เฮาให้พี่น้องไปซื้อแม่ปุ๋ยมา มันจะประหยัดลงเนาะพี่น้องเนาะ ประหยัดลง แล้วก็เฮาได้ปุ๋ยตรงตามสูตร ลดต้นทุนนะครับ ได้ปุ๋ยตรงตามสูตร ตรงตามความต้องการของพืช จะเฮ็ดให้ผลผลิตมีคุณภาพนะครับ ข้อสำคัญคือแอปนี่มันใช้ง่ายพี่น้อง ใช้ง่ายนะครับพี่น้อง ใช้ง่าย นอกจากคำนวณสูตรปุ๋ยได้แล้ว ยังมีสาระข่าวสารเกี่ยวกับ การเกษตรมาฝากพี่ฝากน้องกดเข้าไปที่ช่องข่าวสารจะเป็นข่าวเกี่ยวกับการเกษตรพี่น้องต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยพี่น้องนะเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์เชียงรายร่วมตรวจรับพัสดุคุรุภัณฑ์การเกษตรเครื่องอัดฟางเป็นข่าวจากภาคนั้นภาคนี้ข่าวเกี่ยวกับเกษตรสาระต่างๆบอกพี่บอกน้องนี่นะครับเฮาบ่สนใจข่าวเฮาสนใจการคำนวณปุ๋ยอย่างเดียวนะครับพี่น้องกดเข้าไปที่คำนวณปุ๋ยนี่ครับมันจะให้ค่ามาเลย NPK เขาจะได้สูตรยังคำนวณใส่เลยนะครับพี่น้อง สูตรบำรุงหมักส้มโอหวานสูตรบำรุงผลไม้หวาน13 13 21ว่าไปแล้วเอาลอง8 24 24มึงดูสิใส่แม่ปุ๋ยอย่างละเท่าใดนะก็ใส่เข้าไปเลยพี่น้องนะครับ8 24 P K ก็24เอาลองคำนวณมันสิใส่เท่าใด นะมาแล้วพี่น้อง ใช้ปุ๋ยยูเรีย ลบ 3.02 หมายถึงว่าบ่ต้องใส่นะครับยูเรียบ่ใส่เลยถ้าติดลบแล้วนะครับ บ่ต้องใส่ยูเรียจะมีแค่แม่ปุ๋ย2ตัวก็คือแม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสกับแม่ปุ๋ยโพแทสเซียม ใส่แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัส18 46 0นี่52กิโล1ขีดหรือ52กิโลถ้วนก็ได้พี่น้องนะครับ ส่วนแม่ปุ๋ย00 60นี่ใส่40กิโล เพียง2อย่างเท่านี้ใส่2อย่างปริมาณตามที่คำนวณมานี่นะครับเฮาก็ได้ปุ๋ยสูตร10 8 24 24ไว้บำรุงหมักส้มโอไว้บำรุงหมักมี่หมักม่วงเฮาเพิ่มรสหวานได้แล้วพี่น้องนะครับ จะได้ปุ๋ย89กิโล1ขีดนะครับเนาะก็ เกือบพอๆกับปุ๋ย2กระสอบนะครับ สำหรับผลหมากรากไม้เฮาบ่กี่ต้นนี่เหลือเลยสำหรับปุ๋ย2กระสอบนี่พี่น้องเนาะนี่คือสูตรคำนวณปุ๋ยนะครับ เมื่อผสมกันแล้วพี่น้องต้องใส่เด้อจะไปผสมไว้เด้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปุ๋ยมันจะ ทำปฏิกิริยากันนะครับความชื้นความหยังได้เฮ็ดให้เนื้อปุ๋ยเสียไปคือผสมแล้วจะต้องใส่นะครับนี่คือข้อจำกัดของปุ๋ยผสมเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้เอาแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการผสมปุ๋ยมาฝากพี่ฝากน้องเนาะง่ายๆนะพี่น้องเนี่ยหน้าแอปเขาเป็นจังซี่นะครับมันเขียนบอกว่า CPO Intertrade เป็นของบริษัท CPO นะเป็นผู้เขียนแอปเฮ็ดแอปตัวนี้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับใส่สำหรับคำนวณปุ๋ยนะครับง่ายๆเกษตรกรสำหรับโทรศัพท์ที่จะใส่ก็ แนะนำให้เป็นสมาร์ทโฟนเด้อ บ่แม่นรุ่นปุ่มกดตั้งแต่พระเจ้าเหาเด้อบ่ได้เนาะพี่น้องต้องเป็นสมาร์ทโฟนแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตหมายถึงว่าอาจจะมีเน็ตมือถือเน็ต AIS เน็ต True เน็ตที่ยังก็ว่าไปหรือเน็ตบ้านนะครับพี่น้อง นะครับเมื่อ ออกไปนะครับ เนี่ยมันจะเป็นหน้าแอปจังซี่นี่พี่น้องนี่นะครับกดเข้าไปที่แอปเลยปั๊บ มันจะขึ้นมาจังซี่ พี่น้องกดเข้าไปที่เมนูคำนวณปุ๋ยครับปรากฏมันก็สิเลื่อนไปเรื่อยๆสิละกดเข้าไปที่เมนูคำนวณปุ๋ยปั๊บมันก็จะขึ้นมานะครับนี่เนี่ยมันจะบอกว่าคำนวณการผสมปุ๋ยใช้เองมันบอกนะครับพี่น้อง NPK เนี่ยเป็นสูตรที่เหมาะกับต้นไม้ของเฮา ไม้แต่ละชนิดต้องการปุ๋ยบ่คือกันแต่ละสูตรนะพี่น้องเนาะ เช่นหน้าดินเหนียวนะครับ ปลูกข้าวหน้าดินเหนียว สูตร 16 20 0 ครับ หน้าดินทราย 16 16 8 ลักษณะนี้ บางเทื่อบางพื้นที่นะครับ ปุ๋ยสูตรที่เฮาต้องการมันก็บ่มี พี่น้องไปหาซื้อแม่ปุ๋ยไว้เลยเนาะพี่น้อง แม่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย 46 00 กับยูเรียบ้านเฮานะครับ 18 46 0 กับปุ๋ยแม่ปุ๋ยฟอสฟอรัส ปุ๋ยแดป ปุ๋ยม็อบ หยังก็ว่าไปนะครับ 00 60 กับปุ๋ยโพแทสเซียม หรือโพแทสเซียมล้วนๆนะครับพี่น้อง เอามาไว้ถ้าผสมนะครับ บาดยามเฮาได้ปุ๋ยมาแล้ว โอ้ย ผสมปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้ก็น่าใส่เท่าใดนอ เอา 25 7 7 นะครับพี่น้อง สำหรับพืชผัก สำหรับพวกกล้าไม้ทั่วๆไปเนาะ เฮาสิผสมจั่งใด 25 7 7 เฮาสิใส่แม่ปุ๋ยจั่งใด ผสมสำหรับการเร่งโตของกล้าไม้ในระยะแรก มาแล้วพี่น้องนี่นะครับ จะใช้ปุ๋ยยูเรีย 48 กิโล 3 ขีด ใส่ปุ๋ย 18 46 0 15 กิโล 2 ขีด ใส่ปุ๋ยโพแทสเซียม 00 60 11 กิโลครึ่งนะครับพี่น้อง ก็มาผสมกันจะได้ปุ๋ยทั้งหมด 75 กิโล 2 ขีดนะครับ ก็เป็นปุ๋ยเกือบ 2 กระสอบนะ กระสอบกว่าๆ ส่ำนี่ก็เหลือเฟือแล้ว พี่น้องจะใส่กล้าไม้เฮานะครับ ปุ๋ยกระสอบกว่าๆนี่นะครับพี่น้องนะครับ ส่ำพี่น้องจะกล้าไม้ หรือพี่น้องจะเอาไปหว่านกล้าหว่านหยังในช่วงระยะแรกๆนี่นะครับ เหลือเฟือนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> นี่คือสูตรคำนวณปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ ง่ายๆบัดนี้ บ่ต้องมานั่งบวกลบคูณหารในประสาทกิน หรือบ่ต้องไปหาจากตารางปุ๋ยนะครับ หาจากตารางปุ๋ยกับ เพื่อสิหาเห็น กดไปกดมาตาลายวินงวยทวนนะครับ นี่ง่ายๆพี่น้อง เอานะครับ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆจะพ้อกันนะ มื้อนี้เอาการคำนวณปุ๋ยมาฝากพี่ฝากน้องง่ายๆครับผม